แฟนคลับ Official
ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบสบตาตามด้วย
ไม่นึกว่าคนเรา ทิ้งขว้างกันได้ง่ายดาย อ่ะถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอโอ้ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะวันนี้ก็ เราอยู่ในช่องของ teekungz 007
ไม่มี
เทพซ่า วันนี้ทีคุงเขามีประกาศที่จะทำซีรีส์ใหม่ แต่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าซีรีส์นี้จะออกมาจากไหนนะครับ
กูบอกกันนั่นแหละ
ใช่ ชื่อซีรีส์ชื่อว่าแบบว่า T and Boo นะฮะ
ไม่ใช่อันนั้นมันหมาเอาเรื่องที่คุณสกายอยากบอกคนดูไปดิอย่าบอกไปเลยน้องๆเขาอยากรู้แล้วเนี่ย
เป็น อะไรเหรอ บอก อยากบอกอ่ะ
บอกไปเลย
เฮ้ยจะดีเหรอ
ไม่คือวันหนึ่งน้องๆก็ต้องรู้อยู่แล้วถูกปะ
โห
ชื่ออันนี้คุณสกายขยับหน่อยก็ได้เดี๋ยวน้องจะคิดว่าพี่ทีมเอาภาพมาวางหรือเปล่ามันคือกูถ่ายอยู่นะครับน้องๆ
มันก็ <laughs> ถ่ายอยู่ใช่ทีเขาถ่ายอยู่ซึ่ง ไอ้สิ่งที่จะบอกมันต้องบอกจริงเหรอที
บอกไปเลยนะจากกำกวมเลยเด็กมันเดี๋ยวเด็กมันก็คอมเมนต์ด่าผมเองอะเอาแบบเรื่องจริงๆที่อยากบอกน้องๆไปเลยแบบเรื่องจริงบอกน้องไปด้วยว่านี่คือเรื่องจริงไม่ได้โกหก
มัน เดี๋ยวเด็กมันจะทำใจไม่ได้อะดิ
ใช่ใช่ แต่มันวันหนึ่งน้องก็ต้องรู้ปะ
เออไง พระอาทิตย์ เรื่องที่จะบอกก็คือ ต้องบอกจริงเหรอ
น่าบอกไปเลยเนี่ยคุณยังขัดใจนะกูขัดใจแทนน้องแล้วตอนเนี้ย บอกไปเลยยังไง
<laughs>
วันหนึ่งน้องต้องรู้กันอยู่แล้ว
ยังไงก็คือเรื่องที่จะบอกเนี่ยคือ จะเปิดเทอมแล้วดิสมน้ำหน้า ไม่มีเวลามานั่งดูคลิปแล้วต้องทำการบ้านส่งสมน้ำหน้าขอให้ติดศูนย์ติดรอ ขอให้โดนตีขอให้
เหี้ยโคตรใจดำอ่ะไอ้สัส
<laughs> ขอให้ตกน้ำตกรถตกเรือตกซ่าน้ำไป นั่นแหละขอให้สอบตกหน้าทุกคนเจอกันอย่าลืมดูซีรีส์ใหม่ของทีคุงด้วย
เดี๋ยว ใช่ครับของพี่ดีมด้วย
เดือนหน้านะเดือนหน้า
เดือนหน้าใช่
ใช่
นี่กูไม่ได้โกหกนะเนี่ยกูจะพูดจากใจจริงๆนะเว้ยกูไม่ได้แบบมาเต็มตัวกัน
แล้ว
คือความในใจของพวกเรา
<laughs>
<laughs>
ขอให้ติดศูนย์จริงๆนะ
นะจ๊ะ
แต่ก็สู้ๆนะจ๊ะทุกคน
ใช่ต้องสู้ๆแหละ แต่วันนี้ไม่ใช่แค่คุณสกายนะมีไอ้บูด้วยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ย
นี่แหละคือซีรีส์ใหม่ของทีคุงนะ
ทีแอนบู ใช่ไหมบู
ใช่ทีแอนบู
ที่ทุกคนเจอกันในคลิปหน้าครับใช่ไหมบูบ๊ายบายบู บูเงยหน้าขึ้นมาก่อนบู
บ๊ายบาย
บู โบโบ ไอโบเงยหน้าขึ้นมาไอหมาเหี้ย โบ
<laughs>
ไม่คุยกับผมอ่ะคุณสกาย
มันหมาเบลไงไม่ยอมซื้อต่อจากเบลก็อย่างนี้แหละ
มันเอามาวางไว้อะ งั้นคุณสกายบ๊ายบายก่อนเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันอย่าลืมกด subscribe ช่อง Sky MS ด้วยครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ <laughs> ช่องกูด้วย
<laughs>
บ๊ายบายครับก็ทุกคนก็ตั้งใจเรียนด้วยนะครับถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็ได้เกรดศูนย์คุณสกายบอก นะจ๊ะ
ใช่ขอให้สอบตกด้วย
ใช่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะ
ขอให้แม่ยึดคอมคนที่มีคอม
เออ ใช่
ขอให้แม่ยึดโทรศัพท์ถ้ามีโทรศัพท์
ใช่
ขอให้แม่ไม่ให้เงินค่าขนม
เขาไปทำอะไรให้มึงโกรธขนาดนั้นวะเนี่ย เออเขาไปทำอะไรให้มึงเนี่ยโกรธขนาดเนี้ย
<laughs>
พอแล้ว
เฮ้ยไม่ได้โกรธแม่
น้องมาเสียเวลาเยอะแล้วที่ดูคลิปเรา ดูได้แต่ทำการบ้านด้วยเดี๋ยวแม่จะด่าแล้วก็มาด่ากูว่ากูทำให้ลูกเขาไม่ทำการบ้านส่งครูแล้วก็ติดศูนย์รอ กล้องแพนไปไหน บ๊ายบายเจอกันครับทุกคนน้องใจเรียนด้วย
ดูได้แต่อย่านาน
เดี๋ยวแม่จะตี ตูดพวกกู
คน <laughs>
<laughs> บ๊ายบายครับทุกคน เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ